ค่ะนักเรียนเรามาดูหน้าที่ 90 กันนะคะ เขาบอกว่า ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ลงในวงกลมที่เป็นคำตอบนะ เรามาดูข้อ 3.1 กันนะคะ เขาบอกว่า 2 ลบด้วยจำนวนใดเนี่ย 2 ลบด้วยจำนวนใดเท่ากับ 1 ใช่ไหมคะ มีอยู่ 2 ต้องเอาออกเท่าไหร่คะถึงจะเหลือ 1 1 แล้วนะคะ นับให้ถึง 2 นะคะ 1 แล้ว 2 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 1 ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเติมเครื่องหมาย ถูกหน้าเลข 1 นะคะ หรือถ้านักเรียนกันลืมเขียนด้วยก็ได้นะคะ นักเรียนก็จะได้ว่า2ลบ1เท่ากับ 1 นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ 3.2 เขาบอกว่า 3 นะคะ บวกกับอะไรเท่ากับ 8 นะคะ ก็จะมี 5 กับ 4 ใช่ไหมคะ นักเรียนลองบวกดูนะ นับต่อจาก 3 ให้ถึง 8 นะคะ 3 แล้วใช่ไหมคะ 4 5 6 7 8 นะคะ ก็จะได้ว่า 3 บวก 5 เท่ากับ 8 นั่นเองทำเครื่องหมายถูกหน้าเลข 5 นะคะ ถ้านักเรียนนะคะ กันลืมให้เขียนเลข 5 ลงไปนะคะ ก็จะได้ว่า3 บวก 5 เท่ากับ 8 นั่นเองค่ะ เรามาดูหน้าต่อไปกันเลยจ้า ค่ะ ในส่วนของหน้า 91 นะคะ เขาบอกว่าสถานการณ์การลบใช่ไหมคะ เขาบอกว่า ขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลมนะคะ หน้าข้อความที่เป็นสถานการณ์การลบนะคะ เขาก็จะมีภาพให้ใช่ไหมคะ ภาพเป็นไข่ไก่และ ลูกไก่นั่นเองแล้วเขาก็มีข้อความมาให้ด้วยนะคะ ข้อความมาให้ด้วย เขาบอกว่าอะไรคะ วงกลมอันแรกเขาบอกว่ามีไข่ 4 ฟอง ไข่ฟักเป็นลูกเจี๊ยบแล้ว 2 ฟองนะคะ เหลือไข่ไก่ที่ยังไม่ได้ฟักอีก 2 ฟองนะคะ นักเรียนให้สังเกตนะคะ สังเกตคำว่าเหลือ คำว่าเหลือเนี่ยก็คือการ เอาออกเป็นการลบใช่ไหมคะ เป็นสถานการณ์การลบใช่ไหมคะมาดูข้อนี้ มีไข่ 2 ฟอง ไข่ฟักเป็นลูกเจี๊ยบ 2 ฟองนะคะ มีไข่ทั้งหมด 4 ฟอง นักเรียนดูสถานการณ์ 1 หรือ 2 ที่เป็นสถานการณ์การลบค่ะ ใช่นะคะ สถานการณ์ที่ 1 เพราะว่าครูตาลบอกว่าให้สังเกตคำว่าเหลือใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามีอยู่ 4 ฟองนะคะ แต่ฟักไปแล้ว 2 ฟองก็จะเหลือนะคะ เหลือ 2 ฟองใช่ไหมคะ ก็คือ 4 ลบ 2 เท่ากับ 2 นั่นเองใช่ไหมคะให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกนะคะ หน้าวงกลมแบบนี้นะคะ นักเรียนก็มาดูข้อต่อไปนะคะ อันนี้นักเรียนลองทำดูนะ มาดูหน้าที่ 92 ค่ะ เขาบอกว่าเหมือนเดิม ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ในวงกลมนะคะ หน้าข้อความที่เป็นสถานการณ์การลบเหมือนเดิมนะคะเขาก็จะมีข้อความมาให้นะคะ แล้วก็จะมีภาพมาให้เป็นภาพเด็กผู้ชายปั่นจักรยานนะคะ มีทั้งหมดกี่คน นับเลย ช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 คนใช่ไหมคะ เรามาดูคำถามแรกนะคะ เขาบอกว่ามีเด็กชายขี่จักรยาน 6 คนนะคะ เด็กหญิงขี่จักรยาน 2 คนนะคะ มีเด็กขี่จักรยานทั้งหมด 8 คน นักเรียนอย่าลืมนะว่าเขาถามสถานการณ์การลบนะคะ มาดูสถานการณ์ที่ 2 เขาบอกว่าอะไรนะคะ มีเด็กชายขี่จักรยาน 6 คนนะคะ เด็กหญิงขี่จักรยาน 2 คน นี่ไหนเด็กหญิงเอ่ย มีเด็กชายขี่จักรยานมากกว่าเด็กหญิง 4 คนนะคะ นักเรียนสังเกตตรงนี้เลยคำว่ามากกว่าเท่าไหร่เนี่ยก็คือการเอามาลบกันใช่ไหมคะ เช่นนี่เขาบอกว่าอะไรคะ6นะคะ6นะคะ มีเด็กชาย 6 คนนะคะ เด็กหญิง 2 คนนะคะ มากกว่าเด็กหญิง เด็กชายมากกว่าเด็กหญิงกี่คนก็คือการเอา 6 นะคะ เอา 6 นะคะ ลบ 2 นะคะ ก็เท่ากับ 4 นั่นเองนะคะ อันนี้คือสถานการณ์การลบนะคะ2.2 นะคะ อันนี้ลองทำดูนะคะ โอเคค่ะ นักเรียนอย่าลืมทำเครื่องหมายนะคะ ตรงนี้นะหน้าข้อความนะคะ เดี๋ยวครูตาลมีหน้า 93 มาให้อีกนิดเดียวนะคะ นิดเดียวนะคะ อันนี้เราแค่เติมเครื่องหมายเนาะ เดี๋ยวเราไปดูการแสดงโจทย์ปัญหากัน เรามาดูหน้า 93 ค่ะ เขาบอกว่าโจทย์ปัญหาการลบใช่ไหมคะเราเคยทำไปแล้วในโจทย์ปัญหาการบวกใช่ไหมคะ ใน ในที่เขามีว่าโจทย์ถามและโจทย์บอกเราเคยทำไปแล้วใช่ไหมคะ อ่ะข้อนี้นะคะเขาบอกว่าโจทย์ปัญหาการลบใช่ไหมคะเขาบอกว่าฉันมีขนม8ชิ้นให้เพื่อนกินไปแล้ว5ชิ้นฉันเหลือขนมกี่ชิ้นใช่ไหมคะ นักเรียนดูโจทย์เนี่ยเขาถามว่าฉันเหลือขนมกี่ชิ้นอันนี้เขาถามใช่ไหมคะอันนี้เขาถามนี่ เขาบอกว่าโจทย์บอกอะไรโจทย์เขาบอกอะไรคะฉันมีขนม8ชิ้นให้เพื่อนกินไป5ชิ้นใช่ไหมคะ มีอยู่แล้ว8ชิ้นให้เพื่อนกินไป5ชิ้นต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีลบนั่นเองนะคะวิธีลบนะคะเราต้องเอาอะไร เป็นตัวตั้งคะ ก็คือเอาจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้งนั่นเองใช่ไหมคะก็คือ8ลบกับ5ใช่ไหมคะเขียนสัญลักษณ์ในการลบได้ว่า8ลบ5ใช่ไหมคะโอเค ต่อไปนะคะต้องทำการลบเลขค่ะนะคะ5นะคะ5แล้วนับให้ถึง8ค่ะก็จะเหลือเท่าไหร่คะ5นับต่อไปค่ะ6 7 8นะคะดังนั้นฉันเหลือขนม3ชิ้นนั่นเองใช่ไหมคะ5แล้วนับให้ถึง8ก็คือ6 7 8น่ะเราเหลืออยู่3ใช่ไหมคะฉันเหลือขนม3ชิ้นนะคะ1.2 ให้นักเรียนลองดูนะคะว่าโจทย์เนี่ยเขาถามอะไรเขียนลงไปด้วยนะคะ แล้วก็โจทย์เนี่ยเขาได้บอกอะไรไหมก็ลองเขียนลงไปนะคะ นี่ โจทย์เขาบอกมาแล้วนะคะแล้วให้นักเรียนแสดงนะคะประโยคนะคะสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบเติมตัวเลขนะคะโอเคเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ